Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I wear that dress. Oh.
คำถามด้านบนเวทีเนี่ยอาจจะมีคำพูดคำจาที่บางครั้งเราไม่กล้าถามเพราะเป็นคำถามเชิงลึกลึกมากๆอยู่ด้วยกันมา6 ปีเนี่ยปัญหาต่างๆย่อมมีนะครับคุณโอ
มีแน่นอนครับ
และต้อง
รายละเอียดผมว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากเลยนะชีวิตคู่ใช่ไหม
ไม่กล้าถามครับผมว่า เราต้องมาถามกันดีกว่าต้องให้เพื่อนที่สนิทสนิทที่เขา อยู่ด้วยกันมาทำงานร่วมกันมา
เรียนด้วยกันมาโตด้วยกันมา
ต้องให้ถาม
วันนี้ผมก็จะเป็นน้องของพี่ท็อปนะครับผมเป็นรุ่นน้องพี่ท็อป1 ปีนะครับก็พี่ท็อปเป็นพี่ที่ดีสำหรับพวกเรานะฮะแล้วก็ วันนี้เห็นพี่ท็อปได้ มีความสุขขนาดนี้นะฮะ ผมก็ขอให้พี่ท็อปกับพี่จอยมีความสุขมากๆนะครับคำถามของผมนะครับ
เออ นี่เลย
โอเคนะคะ ก็เป็นเพื่อนกับคุณจอยตั้งแต่สมัยเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะ
นะ
อืม
เริ่มเครียด เจ้าสาวก็เริ่มเครียดจะถาม
ครับก็ขอสวัสดีท่านประธานและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ผมพ่อน้องโถนะครับจากพิษณุโลกครับ ก็ขอยืนยันนะครับเมื่อกี้มีพาดพิงถึงพิษณุโลกว่าพ่อน้องโถตัวอ้วนว่าไปทำ present ที่บ้านน้องโถกล่าวคนชื่อแตงนะยืนยันว่าเรื่องจริงครับ เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะตอนนี้ ผมยืนยันว่าจริงนะครับ
ก็ถามกำกวมนะครับ ก็แต่คิดว่าคงอยู่ในแง่ดีแหละนะไม่ค่อยอยู่ในแง่ลบ อีท่าไหนนะฮะก็เขาเป็นคนร่าเริงนะที่จริงไม่เครียดอยู่กับจอยไม่เครียดนะถามที่ ICU เนาะอย่างเงี้ยบางทีผมก็ อารมณ์ที่แบบไม่อยากแง่แง่กับเขาเขาก็มาแง่แง่แง่กับเรานึกสภาพแง่แง่แง่ออกไหมฮะคือไงเอามือมาจิ้มอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยฮะก็บางทีเราก็ไม่เครียดไม่อะไรนะบางที เนี่ยท่าเนี้ยแหละที่เราชอบ เนี่ย
ท่านี้ใช่ไหมครับ
เวลาโกรธก็จะเป็นคนเงียบค่ะไม่ค่อยพูดก็ จะพยายามเก็บอยู่ข้างในก่อน แล้วก็ แต่ว่าก็คือเราก็จะพยายาม เวลาโกรธเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเปิดเพลงฟัง <laughs> เปิดเพลงฟังก่อนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้น พอเริ่มใจเย็น
เพลงอะไรครับ เพลงอะไรครับ
ผมขอขยายความได้ไหมทุกครั้งที่จอยโกรธผมเนี่ยเนาะพี่ๆ ICU เนาะจะทราบดีเพื่อนๆ ICU เขาจะเปิดเพลงเพลงหนึ่งร้องประมาณนี้ฮะเป็นเพลงเหมือนธรรมะโอ้ my heart You are my heart
ครับผมสรัน กาฬสินธุ์นะครับเป็นเพื่อนอาทิตย์จันทร์คำนะครับตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษาครับเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ มัธยมศึกษาปีที่1จนถึงปีที่6ครับก็คลุกคลีอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับกินนอน อยู่ที่โรงเรียนด้วยกันมาตลอดก็ สนิทสนมกันมากนะครับ แล้ววันนี้เห็นเพื่อนแต่งงานนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ ได้คุณจอยนะครับเป็นภรรยานะครับก็ในส่วนตัวก็รู้ว่า เป็น สเปคของอาทิตย์จันทร์คำเลยนะครับ เป็นสเปคของอาทิตย์จันทร์คำเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับกราบเรียนประธานแล้วก็คุณพ่อน้องโอนะครับ ผมไกรหนึ่งเดชเดชานะครับเป็นพี่รักของอาทิตย์จันทร์คำนะครับ ใช่ไหม ถูกดิ <laughs> โอเคคือตอนแรกคิดว่าจะมีคำถามสุดท้ายเมื่อกี้โอ้เดินมาถามแล้วก็แบบ สวยแน่กูอะไร <laughs> ก็เลยแบบคิดคำถามไว้คำถามหนึ่ง แต่คือไม่ได้เป็นคำถามนะครับแต่เป็นคำที่อยากให้เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวพูดต่อกัน วันนี้เป็นวันแต่งงานใช่ไหมฮะต่อไป5ปี10ปีข้างหน้าเราไม่รู้ว่าต่อหน้าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เราอยากให้จำวันนี้และวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนเป็นสักขีพยานให้เราเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยพูดให้แก่กันฟังว่าอีก5ปี10ปี20ปีข้างหน้าเราจะพูดคำนี้ต่อกันซึ่งอยากจะพูดอะไร ขอไม่ใช่คำสั้นๆว่า ฉันรักเธอเรารักคุณอย่างนี้ไม่ได้ขอให้มีความหมายและเจ้าสาวจะได้จำไว้จน5ปี10ปี20ปีครับ
ก็ขอบคุณ ที่ มีน้ำใจให้กันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดจนถึงวันนี้ก็6 ปีถึงแม้ว่า จะเคยทะเลาะกัน จะเคย โกรธกัน แต่ว่า เราก็เข้าใจ สุดท้าย เราก็ หันกลับมามองว่าเรามีกันแค่สองคน ถ้า วันนี้เนี่ยเราโกรธกันไปแล้วใครอ่ะจะดูแลกันใช่ไหมคะ
ก็ถ้าจะบอกว่าให้ผมพูดอะไรนะฮะผมก็ ไม่มีอะไรจะบอกเจ้าสาวนะฮะ ขอเป็นบทเพลงเพลงนี้แล้วกันนะ
อ๋อ ร้องเพลงร้องเพลง
มีเวลา บอกรักมาอีกไหม ถ้า เธอไม่ยุ่งอะไร ขอ ฉันคุยด้วยสองสามคำ มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณา ฟัง ฉันให้จบ แล้วจะบู จะโล ก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลา
ร้องให้จบครับกรุณาร้องให้จบ
หลับ ตา ลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอก็คิดถึงเธออยู่เป็นประจำมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงกายเธอเป็นคนรัก ใจยังไง ในใจก็มีโอกาสให้บอกกันเสมอ แต่คิดยังไง ก็ แล้วแต่
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging tire. Bring, bring, Your flowered hat. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. So kiss me.